หัวเราะทั้งหัวเราะทั้งพอใจนะครับเอาปรบมือดังๆให้กับ พี่ยิ้มลุง เอาลุงดีกว่านะ หรือว่าพี่พี่ยิ้มตาสว่างครับพี่น้อง นี่ก็หนักไปหาหนักเหมือนกัน เอามีอะไรเหลืองๆมาแล้วนี่ <laughs> ทั้งลูกหวีดทั้งตีนมือตบเอาเอาเข้าไป
สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อวานไปปลดอาวุธสลิ่มมาพี่น้อง ไปปลดมาจากราชดำเนินครับ สุเทพ กำลังขึ้นเวที กำลังขึ้นเวทีกำลังบ้าอยู่เลยครับ พอดีก็กำลังจะฟังว่าเขาจะทำอะไร นัดคนมาตั้งแต่หกโมง นะครับ นัดคนมาตั้งแต่หกโมง ก็คือ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ทุกคนก็งง ว่านัดมาทำอะไร มาขึ้นเวทีก็ทุ่มครึ่ง แล้วรู้ไหมครับพี่น้อง วันนี้นายสุเทพมันไม่กล้าขึ้นเวที ต้องระดมมวลชนนะครับให้สกสขให้สสพรรคประชาธิปัตย์ระดมมวลชนไป แม่งกลัวโดนจับพี่น้อง เพราะมันรู้แล้วว่ามันเป็นกบฏ นะครับลำพังในพรรคก็มีปัญหาพอสมควร เพราะแม้กระทั่งนายชวนหลีกภัยกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ยังงงว่ามันจะทำอะไร เรื่องจริงครับ ไปคนละทิศละทางตะกี้ประกาศยกระดับการชุมนุมแม่งนัดสิบหกโมงแม่งแม่งนัดมานัดหกโมงเย็นก็คือ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์มานัดมาร้องเพลงชาติ มานัดมาร้องเพลงชาติครับ เสร็จแล้วก็ฟังไปฟังมาวนไปวนมาก็ทักษิณชินวัตรอยู่อย่างนั้นน่ะ ไม่รู้คุณทักษิณเอาเท้าไปเขี่ยติ่งคุณแม่สุเทพเมื่อไหร่มันถึงออกอาการได้ขนาดนี้พี่น้อง นี่จะยกระดับการชุมนุมครับ บอกไม่เอาระบอบทักษิณชินวัตรปะโถพันธมิตรแม่งแพ้กาวลูดมาตั้งนานแล้วก็แพ้มาก่อนคุณอีกคุณสุเทพ เราไม่ต้องตกใจนะครับวันนี้เขาจ้างมา เขาจ้างมาทั้งนั้นนะครับแล้วก็คิดว่าคงไม่นานเพราะมันจบสิ้นแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ว่ายังไง วันนี้ร้อยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบหกรายชื่อสสพรรคประชาธิปัตย์นำโดยนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ผมคาดว่าก็คงไม่ได้คุยกับคุณสุเทพเทือกสุบรรณอีกเพราะนายอภิสิทธิ์ตอนนี้ก็นอนเอาตีนก่ายหน้าผากข้างนึงอีกข้างหนึ่งก็อีโป้อุดจมูกตัวเอง ก็ปวดหัวครับ เขามีคำสั่งเลยห้ามสสพรรคประชาธิปัตย์ที่ไม่ได้ลาออกขึ้นเวทีอีกพอดูท่าแม่งเพียงพำงานนี้แม่งออกทะเลไปแล้วดูท่าทางล้อเลอปัดดิบกันอยู่รอบราชดำเนินไปไหนก็ไปไม่ได้นะครับ ในพรรคเขาก็มีคำสั่งแล้วห้ามสสขึ้นเวที นายสุเทพเทือกสุบรรณเป็นคนบอกในพรรคว่าเดี๋ยวเขาจะจัดหาคนขึ้นเวทีเองกูก็เพิ่งรู้มึงจ่ายเงินอีแตงโมไอเวน แล้วอะไรไม่ว่าครับวันนี้ไอ้ร้อยสี่สิบหกรายชื่อสส รู้ไหมครับทำอะไร นายสุเทพมาประกาศจะล้มระบอบทักษิณมาไล่ทักษิณชินวัตรมึงไปพูดทำไมราชดำเนินทำไมมึงไม่ไปดูไบไว้ควาย เฮ้ยนี่มันสติดีไหมพี่น้อง ทักษิณก็ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยไม่จะไล่ทักษิณมายืนแหกปากหาอะไรที่นี่ ไม่มีตังกระโบกเรือใดหมึกไปสิวะ งงมันไหมพี่น้อง ให้ไอ้แก้วสันมาพูดตั้งแต่หัวค่ำผมก็นึกเลยโอ้โหศึกครั้งนี้สุเทพเป็นแม่ทัพเดี๋ยวมีทัพม้าสบายเลยให้ไอ้แก้วสันมาจะได้ไม่ต้องซื้อม้าพี่น้อง แล้วอีแตงโมมาเลยทัพแรดมึงมาเลย นำทัพมาเลยอีตงอีติงก็มารวมอยู่ทัพแรดทั้งหมดนั่นแหละ มันจะได้ประหยัด มันจะบ้ากันใหญ่แล้วพี่น้อง มันเลยเข้าใจไหมครับมันเลยความชอบธรรมที่ทุกคนมี มันเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนมี มันเลยไปหมดแล้วครับ ยิ่งเอาไอ้ดาราตลกตลกไปจ้างก็สองสามหมื่น บอกว่าปีแสบหู พูดมาได้ไงครับ วันนี้ลุงยิ้มนี่ตั้งใจเลยเนี่ยมาเป็นแดงสยิวเนี่ย เพราะอีแตงโมมันชอบ ยิ่งจะเจอพี่น้องหน้าเวทีแดงสยองแล้วมึงไปไม่เป็นแน่เลยอีแตงโม ไปพูดได้ไงครับปีแสบหู ไม่น่ารักเลย อีนี่เวลาเป่านกหวีดมันต้องเอาหูหนีพี่น้อง มันเป่ามันมีสเต็ปด้วยนะครับอีนี่เวลาสุเทพให้เป่าซ้ายห้าฝาหกกระดกเจ็ดสิบเอ็ดงัดงัด ถ้าเป่าถูกใจสุเทพแรงดันของลมมันอาจจะทำให้บินได้แล้วล่อนไปล่อนมาได้อีกพี่น้อง ไปยุ่งอะไรเป็นเด็กเป็นเล็กเขาจ้างมามึงก็พูดไปตามที่จ้างก็หมดแล้วไม่ควรจะลามกจกกระเปดเป็นไงอะเจอลุงยิ้มบ้างอะมึงอะไปไม่เป็นเลย ลุงลามกกับหนูเยอะ ดูหน้าก็รู้น้ำลายไหลเลยโห เขาจ้างเป่าก็เป่าไป พอเป่าเสร็จสุเทพถูกใจบอกได้ไหมเป่าปีพี่ต่อได้ไหมน้อง คนมันจังไรครับหน้าตาคนเราเนี่ยแต่งได้นะครับจะศัลยกรรมยังไงก็แต่งได้หมดละหนูแตงโม ลุงจะบอกให้สันดานมันแต่งไม่ได้มันปรับไม่ได้เขาเรียกว่าสันดาน พ่อแม่มันสอนมายังไงที่ไหนมันก็ไม่ต่างจากพ่อแม่มันหรอกพี่น้อง ไปยุ่งอะไรกับคุณทักษิณชินวัตรนักหนา เออเป็นเด็กเป็นเล็ก รู้ก็ให้มันรู้บ้างใช่ไหมครับอะไรที่ต่ำที่สูง วันนี้เราไม่แปลกใจนะครับว่าสุเทพเวลามันแพ้เลือกตั้งแล้วมันขุดรูอยู่มันรูมันอยู่รูอีแตงโมเพราะขึ้นลงสะดวกครับรูมันใหญ่ เวลามันขึ้นนิสัยสุเทพมันก็จะเลียวลิ้นมาด้วยแผลบแผลบแผลบเวลาขึ้นมาปากรูครับ แล้วแตงโมนี่แปลกนะครับไอ้มันไอ้ตัวแตงโมเนี่ยเวลาเราผ่ามาเม็ดมันดำพี่น้อง โอ้แม่งขายไม่ออกแล้วเนี่ยเจอลุงยิ้ม วันนี้เขาแพ้หมดแล้วนะครับ ไอ้ร้อยสี่สิบคนเนี่ยไปยื่นอะไรรู้ไหมครับ ร้อยสี่สิบคนของพรรคประชาธิปัตย์นำโดยนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจพี่น้อง จบแล้วครับยุบสภาก็ไม่ได้ตามกฎหมาย พรรคประชาธิปัตย์เขารู้แล้วว่าทำอะไรไม่ได้ เกมมันเดินเลยข้ามช็อตไปแล้ว เดี๋ยวรัฐบาลจะให้อภิปรายสามวันแล้วนายกจะไปต่างประเทศ ไอ้เทือกก็ไม่ได้ดูตาม้าตาเรือเลยเนี่ยยังจะไปไล่ทักษิณอยู่ไง ไอ้พรรคประชาธิปัตย์แม่งก็ไปทาง ไอ้โพธิรักษ์ก็ไปทางไปยื่นในยุบสภา ไอ้ปูเข็มก็ไปทางวันนี้ไปยืนเกาะรั้วยื่นในยุบสภา สุเทพแม่งบอกจะไล่รัฐบาลแต่ตัวพวกพวกพวกกรรมการพรรคทั้งหมดสสทั้งหมดไม่ได้เอากับสุเทพไปยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ กระทืบแม่งเลยพี่น้องที่ราชดำเนินไอ้เทือกแม่งหลอก กระทืบแม่งเดี๋ยวนี้เลยพี่น้อง อย่าให้มันหลอกอีกมันหลอกนะครับ ฟังนี่เรามีสติใช่ไหมครับ เขายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วไม่อยู่ในสถานะตามกฎหมายที่จะยุบสภา แล้วพรรคประชาธิปัตย์ก็ดูออกแล้วว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินแบบใด ศาลก็ไม่ทนส้นตีนคนเสื้อแดงหรอกพี่น้องนี่อยู่ห่างสองกิโลไงก็ไม่ทน มันไม่มีเหตุผลแล้วครับที่เขาจะมายุบพรรคจะมาไล่สสสามร้อยสิบสองคนมันเป็น ระบบนิติบัญญัติ กับตุลาการมันแยกกันโดยสิ้นเชิงชัดชลวรก็บอกมาชัดแล้วว่ามาตราหกสิบแปดนั้น ในการจะยื่นร้องนั้นจะต้องร้องผ่านอัยการสูงสุดเท่านั้น เพราะฉะนั้นจบครับ ผมถามวันนี้นายสุเทพจะลงยังไง เดี๋ยวต่อจากผมนี่ไม่นานนะครับ เดี๋ยวก็จะจุดประทัดไล่เฮียกันเห็นไหมครับเนี่ย สี่พันนัด กลัวจุดน้อยแล้วมันไม่ไปเดี๋ยวต้องรอเล็กบ้านดอนขึ้นมา มันจะไปมันจะไปไล่ผมถามไล่เสร็จเอาใครเป็นคณะรัฐมนตรี เอายาใสเป็นนายกรัฐมนตรีอะ มันจะบ้ากันไหมนะเอาสุเทพเป็นรองนายกอะ เอาโพธิรักษ์เป็นรัฐมนตรีเกษตรเหรอ แล้วจะเอาอีแตงโมไปคุมประชาสัมพันธ์หรือไง พอดีแล้ววันๆไม่ต้องทำงานแล้วมันก็ปี้กันไปปี้กันมาแม่งอยู่แถวกระทรวงอ่ะ คนวันนี้ต้องมีสตินะครับ เราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยในเสียงข้างมาก ผมเองพี่น้องเอง เราก็ยอมรับในเสียงข้างมาก วันนี้หนุ่ยไมโครกับกบก็ออกมาบอก ออกมาบอกนะครับ ต่อให้นายชูวิทย์ ถ้าได้รับฉันทามติ จากประชาชนเขาก็พร้อมให้เป็นนายกแต่เขาไม่พร้อมไปเป่านกหวีดครับพี่น้อง ตบมือให้ไมโครหน่อยครับ นี่เขาเรียกว่าดารามีสติ อย่างอีแตงโมมันเสียสติ นึกแล้วว่าไอ้เทพมันจะไม่ทิ้งมึงอ่ะ สงสารไอ้โตโน่ชิบหาย ต่อไปก็ไม่ต้องกองถ่ายแล้วนั่งล้างชามแม่งอย่างเดียว วันนี้นายกโดนถามว่าหนักไหมก็หนักครับ แต่ถามว่าแม่งตื่นเต้นไหมเชื่อไหมครับ ม็อบวันนี้เขาจัดจ้างมาใครๆก็รู้ใครๆก็เห็น ให้มันขนมาเลย ดูที่มันจะทนได้กี่วัน เมื่อคืนผมไปปลดอาวุธแม่งมามีอยู่สี่ร้อยตัวแมงสาบพี่น้อง โง่ด้วยนะ โง่ด้วยนะผมแค่ขับรถเรียบๆเคียงๆไปเห็นน้องด่าน มีอากาศก็ยืนอยู่ก็เปิดกระจก ให้น้องๆมีที่จอดรถตรงไหนบางวันเราจะโงกหน้าไปใกล้ๆมัน อ๋อตรงนั้นเลยพี่ ผมรู้เลยว่าผมจะเข้ารูไหนพี่น้อง แต่ไม่ใช่รูเดียวกับสุเทพแน่นอนเพราะรูนั้นมันเหม็น เข้าไปก็เห็นโอ้ยโสโครกสกปรกโสโครก หน้าเวทีมีอยู่ประมาณสักสี่ร้อย ก็เต้นกันไปเต้นกันมานะครับท่าแมงสาบตอนนี้ ก็เห็นไหมครับท่าแมงสาบ ผมไปเต้นกับมันบ่อย เวลาเต้นแล้วมันเต้นกับผมผมก็ขำมันไม่รู้ว่าผมทำท่าแมงสาบ มันก็เต้นกันมาดีอกดีใจเขาจ้างมากลายเป็นวันนี้เป็นศึกระหว่างคนใต้กับภาคอีสาน ในนี้ก็อีสานเต็มไปหมดไอ้นั่นก็ใต้เต็มไปหมดเลย แล้วก็ไม่มีสตินะครับ ไม่มีสติจริงๆพี่น้อง มันเลยทุกอย่างมันขาดความชอบธรรมหมดแล้วที่ไปก็คือจ้างแล้วก็ไปเป่านกหวีดไปอมนกหวีด วันนี้ไปเป่าสีลมได้ไหมครับ ไม่ได้ เขาไม่เอาแล้ว เป่าทีฝรั่งแตกตื่นออกซอยพัดพงนั่งหอยแห้งหาแดกไม่ได้ทั้งคืน มันนึกต้องเลิกเป่าไงครับ วันนี้ไปเป่าตรงนู้นตรงนี้มันไปเป่าอะถามเป่าทำไมมาเป่าใส่หูต่อยแม่งล่วงเลยจริง ต่อไปนี้ถ้าพวกเราจะสนับสนุนสุเทพนะครับ เดินไปในพารากอนแล้วก็เป่านกหวีดแม่งเลยยาวเดินไปห้างไหนก็เป่านกหวีดแม่งยาวถ้ายามมาไล่บอกสุเทพสั่งกูเป่า เจอใครเป่าแม่งให้หมดดีไหมพี่น้อง เป่าให้แม่งบ้ากันไปทั้งบ้านทั้งเมืองเลย มึงยกระดับไม่ได้เดี๋ยวคนเสื้อแดงช่วยช่วยมึงเอง ทีนี้ล่ะผมก็เห็นคนเป่านกหวีดมาแม่งก็ตบบ้องหูเลยรำคาญ ไปไหนมาไหนพกนกหวีดเลยพี่น้อง เข้าห้างไหนเดินเป่าแม่ไม่คนบ้าเลยใครมาไล่บอกไม่สนสุเทพสั่งอย่างเดียว นี่คุยจะยกระดับอีกแล้ว ร้านจำลองศรีเมืองอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิแม่งเปิดหาแดกอยู่แยกแยกแยกผมไม่เห็นมันปิดเลยพี่น้อง จำลองก็มีร้านนะครับอยู่ที่เดอะมอลล์ ก็ไม่เห็นมันจะเอาด้วยเลยก็ไม่รู้ไอ้ม็อบแม่งคุยกันหรือเปล่า ไปคนละทิศละทางเรียบร้อยหมดแล้วครับ และคาดว่าถ้ามันจัดตั้งรัฐบาลเสร็จปูเข็มจะได้เป็นรัฐมนตรีกลาโหม ผมดูแต่ละคนแต่ละตัวแล้วทรงแม่งไม่ได้หมดเลยพี่น้อง เอานักเอาดารามามึงก็จ้างมา แล้วผลสุดท้ายเป็นไงครับสิ่งที่เรียกร้อง มันฝันมันเจิดอย่างเดียวนะครับ ฝันว่าเดี๋ยวเขาจะตัดสินอย่างงู้นอย่างนี้ฝันว่าเดี๋ยวศาลโลกจะตัดสินเขาวิหารอย่างงู้นอย่างนี้ ฝันว่ารัฐบาลจะดันพรบอย่างงู้นอย่างนี้ วันนี้มันเลยหมดมันเลยความชอบธรรมที่มี เข้าใจไหมครับ พี่น้องเชื่อว่าคนในประเทศนี้มีสติ รัฐบาลทำดีแบบนี้มีสติ คนเขามีสติแล้วรู้ไหมครับว่าเขาสร้างความชิบหายเท่าไหร่ อังกฤษญี่ปุ่นฝรั่งเศส หลายประเทศสิบแปดประเทศเขาขึ้นแล้วนะครับแจ้งเตือนไม่ให้มาในประเทศ เขาบอกว่าอันตรายอันดับสอง ห้ามไปเดินราชดำเนินกลัวโดนปล้น เขาบอกด้วยนะครับบริเวณม็อบอย่าเข้าไปก็คาดว่าระดับสองก็กลัวโดนปล้น แต่ถ้าเจอสุเทพอาจโดนข่มขืนซ้ำอีก วันนี้เรามีสติครับเราเป็นกำลังใจให้นายกนายกไม่เคยไปตอบโต้ อีแตงโม อีสอสอปากปลาร้าทั้งหลายพรรคประชาธิปัตย์ ไอ้ดาราบ้าห่วยแตก ก็คาดว่าเดี๋ยวถ้าม็อบสำเร็จหยองลูกหยีคงได้ดูกระทรวงพัฒนาสังคมและมนุษย์นะครับ ยังไงเป็นกำลังใจให้รัฐบาลไหมครับพี่น้อง เป็นไหมครับ เอายาใสเป็นนายกไหมพี่น้อง เอาไหม ผมว่าเรายกระดับไล่สุเทพเทือกสุบรรณแม่งออกนอกประเทศไปเลยดีกว่าไหมพี่น้อง ไล่ตระกูลเวชชาชีวะไม่ให้มีแผ่นดินอยู่ในประเทศไทยเอาไหมพี่น้อง ไล่ไอ้ตระกูลอติโพธิไม่ให้มีแผ่นดินเหยียบแผ่นดินจะตายเอาไหมพี่น้อง อย่าให้คนเสื้อแดงหมดความอดทน ไม่งั้นพวกคุณจะไม่มีแผ่นดินกบหน้า มึงจำไว้ สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวลุงยิ้มก็จะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ อ่ะ เชิญพี่เล็กขึ้นบนเวทีนะครับ ครับเชิญทุกทุกท่านด้วยครับ โกตีด้วยนะครับมาขึ้นเป็นศักดิ์ศรีพยาน นะครับ ระหว่างที่รอนี้นะครับสถานีเรสกิวหกเก้าสิบหกจุดสามห้า ตอนนี้ข้าวต้มมาถึงแล้วพี่น้อง <laughs> ลูกหวีดเราก็มีเหมือนกัน มึงจะไล่พันตำรวจโทดรทักษิณตระกูลชินวัตรกูก็จะไล่มึงเหมือนกัน มึงตายแน่ไอ้เทือก มึงหมดแล้วไม่มีเสื้อผ้าจะใส่แล้วเหลือแต่ตัวร่อนจ้อนแล้วใช่ไหมพี่น้อง โห่ไปดังๆนี่นู่นเลย อ้าวพี่แรกมีอะไรครับ เชิญทุกๆท่านนะครับแม่สวยงามสวยงามวันนี้ ปรบมือดังๆให้กับ ดารุณี พี่ดาแหมพี่ดารุณีนะครับ มาแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอเสียงดังๆสักนิดครับพี่น้องครับเพิ่มไมค์อีกนิดนึง
ดังดัง ดังดัง
ครับพี่น้องครับ วันนี้ตั้งแต่เช้าความคึกคักของเวทีภาคีพลังประชาชนพร้อมแนวร่วม ที่อนุสาวรีย์ปราบกบฏเนี่ยคึกคักกันมาจนถึงณปัจจุบัน ฉะนั้นนะครับเพื่อเพิ่มความคึกคักเหมือน ม็อบราชดำเนิน เราจึงมีกิจกรรมนะครับแต่ไม่ได้ขับเคลื่อนไปไหนแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้ใครเพราะเราอยู่ในที่ตั้ง ครับพี่น้องครับโอ้โห บันไดโลงเหรอนะ
ใช่ครับ
<laughs> ตั้งมาไว้สามวันแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่าเอาบันไดเนี่ยไปพาดไว้กับเวทีราชดำเนินด้านซ้ายมือ เพื่อให้นายสุเทพเทือกสุบรรณ ลงบันไดแต่เป็นลงโลงครับพี่น้องครับ
หอดังๆหน่อยครับพี่น้อง
คือหาบันไดให้เนี่ย ไม่ใช่ว่าลงบันไดแล้วจะมีความสุขไม่ใช่ครับเพราะภาคีพลังประชาชนและหมู่บ้านต้านกบฏนั้นให้นายสุเทพลงโลงครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับวันนี้วิทยากร มาค่อนข้างจะเยอะนะครับเต็มเวที ฉะนั้นนะครับการปราศัยอาจจะใช้เวลาค่อนข้างสั้นคงจะไม่เป็นไร เดี๋ยวต่อไปนะครับมีการพูดคุยกัน ไม่แน่ครับอาจจะยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพี่น้องครับเห็นเป็นอย่างไรครับพี่น้องครับ สถานการณ์ปัจจุบันครับพี่น้องครับเราต้องมีการเตรียมพร้อมกันอยู่ตลอดเวลา วันนี้นะครับก็ขับเคลื่อนกันไปทั่วไปหมดครับเขาบอกว่าพี่น้องประชาชนเขายินดีปรีดากับการกระทำของมันมากครับพี่น้องครับโหมันหน่อยครับพี่น้องครับ
เออ
ม็อบราชดำเนิน ผมจะเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ครับพี่น้องครับเป็นม็อบขี้ตู่ครับพี่น้องครับ ตู่ตั้งแต่อนุบาล จนถึงนู่นแล้วครับระดับนักศึกษานักวิชาการ นี่คือการขี้ตู่ครับพี่น้องครับไม่มีใครก็เห็นด้วยกับมันเลยแต่มันขี้ตู่เอาเองครับพี่น้องครับ เอาละเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับพี่น้องครับ เราจะทำกิจกรรมเพราะวันนี้เมื่อกี้ก่อนขึ้นมาผมเห็นคนบ้าอยู่คนหนึ่งครับพี่น้องครับ ฉะนั้นนะครับในเมื่อมันบ้าในเมื่อมันจังไร ประเทศเดินหน้าไม่ได้ก็ไอ้คนจังไรพวกนี้ฉะนั้นเราต้องเรียกเขาว่าไอ้เฮียและเราจะต้องร่วมไล่เฮียด้วยกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวประทัดด้านซ้ายมือ จุดไล่เฮียครับพี่น้องครับ โหดังๆหน่อยครับพี่น้องครับโหดังๆหน่อยโหดังๆโหดังๆ
โหดังๆเลย โหไล่เหี้ยครับโหไล่เหี้ย เอ้า
กราบพี่น้องครับ
โหดังๆหน่อยพี่น้อง ดังๆ
ครับพี่น้องครับ ซ้าย ด้านซ้ายมือนะครับของเวที ไอเฮียสุเทพครับพี่น้องครับโหมาหน่อย ส่วนขวามือครับพี่น้องครับ ไอหมาขี้เลื้อนฆาตกรร้อยศพอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับพี่น้องครับ
โอ้ดังๆ
หลังจากเราไล่เหี้ยไปแล้วนะเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับของเวทีแห่งนี้ และในโอกาสต่อไป เราคงจะได้พบกับนะครับวิทยากรหลายๆท่านนะครับแหมวันนี้สาธยายก็คงจะไม่หมด และไม่แน่ครับพี่น้องครับ อ๋อ คุณพี่ ดารณีกฤษบุญญาลัยนะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมมาเยือนเรา นะ ใครที่เป็นนักเต้นนะครับก็เตรียมตัวแล้วกันแต่ระวังนิดหนึ่งครับสนามแฉะ <laughs> สนามแฉะครับ เอาละครับขอบคุณพี่น้องครับเดี๋ยวเราจะให้เวทีแห่งนี้นะครับ ยกให้กับทางวิทยากรโฆษกของเรานะครับแล้วก็มีการปราศัยกันเรื่อยๆไป นะครับเดี๋ยววันนี้หมดเมื่อไหร่ก็หมดเมื่อนั้นก็แล้วกันนะถือว่าเป็นวันดีที่เราไล่เหี้ยไปแล้วขอบคุณมากครับพี่น้องครับ
ขอบคุณครับปรบมือดังๆให้กับทีมงานเล็กบ้านดอนครับพี่น้อง ครับเมื่อสักครู่นะครับเห็นไอ้